ลีน่าจังว่าหนูแหม่มกลางรายการสดทำเอาพิธีกรมากความสามารถอย่างหนูแหม่มสุริวิภาถึงกับเวอร์กันเลยทีเดียว เมื่อลีน่าจังจัดหนักจัดเต็มว่าเธอกลางรายการสดที่มีชื่อว่าโต๊ะหนูแหม่มที่ให้ลีน่าจังเป็นแขกรับเชิญ ซึ่งลีน่าจังยังด่ากราดอีกว่าถ้าปอดแหกก็ไม่ต้องมานั่งโต๊ะนี้ ถ้ากลัวปอดแหกจะมานั่งตรงนี้ทำไม เธออยากจะเป็นมาเฟียข่าวไหม ต้องสร้างกระแสทุกวัน แขกรับเชิญมาต้องจิกจิกจิกก่อนที่หนูแหม่มจะบอกว่ามันไม่ใช่ทางของเธอ แม่เป็นที่ปรึกษาให้หนูไหม ซึ่งลีน่าจังสวนกลับอีกว่า ฉันเป็นที่ปรึกษาเธอไม่เปลี่ยนตัวเอง มันจะไปได้ประโยชน์อะไร เท่านั้นยังไม่พอลีน่าจัง ยังได้พานหันหน้าไปว่าโปรดิวเซอร์รายการอีกว่า อีดอกมึงโชว์อะไรอีก จะพูดอะไรมึงก็เขียนเขียนอยู่นั่นแหละรำคาญ เชิญมาให้พูดไม่ใช่เชิญมาให้มึงสั่ง ด้านหนูแหม่มพูดว่าให้รายการนี้รายการเดียวนะ ไปรายการอื่นห้ามด่าแบบนี้นะ เรียกว่าคงคอนเซปต์ตัวเองมาใช้โดยตลอด ด้านหนูแหม่มก็ยังนำคลิปดังกล่าวไปลง IG ด้วย คาดว่าไม่โกรธเพราะคงนำไปเป็นประสบการณ์ในการพัฒนาตัวเองต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ